สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาระบายสีตกแต่งบรรยากาศโดยรวมนะคะของผลงานที่เราระบายกันมานะคะ โดยในส่วนนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะระบายในแบบของตัวเองได้เลยเนาะ เพราะว่ามันจะมีอยู่แค่ไม่กี่จุดนะคะ ในผลงานนี้ที่เรายังไม่ได้ระบายกันเนาะ ในคลิปนี้นะคะ เพ่ยๆก็เลือกใช้พู่กันเนาะ แล้วก็การระบายสีทองค่ะ เพื่อที่จะมาระบายแต้มจุดเล็กๆในผลงานนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆอยากให้มันดูเหมือนกับว่ามีพอพอมันสะท้อนแสงนิดนึงอะค่ะ มันจะดูมีความวาวๆของสีทองนิดนึงนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่เล็กมากๆเนาะ เพื่อนๆก็อยากให้ทุกคนคุ้นเคยกับการใช้พู่กันค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นจุดเล็กๆมากๆนะคะ แค่แต้มเบาๆนะคะ ก็เต็มวงกลมเล็กๆแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองนะคะ ใช้สีทองกับพู่กันเล็กๆก็สามารถลองแบบเพ่ยๆได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะใช้เป็นปากกาสีทอง หรือว่าเป็นปากกาสีมาตกแต่งก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเพ่ยๆก็อยากให้ทุกคนรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็เอออาจจะอยากลองเนาะ การใช้พู่กันนะคะ ก็ลองเลือกใช้จากพู่กันเล็กๆบางๆ เหมือนกับว่าแหลมๆนิดนึงนะคะ เพราะจริงๆมันเป็นแค่จุดเล็กๆเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆก็อยากให้มันดูมีเหลือบๆสีทองๆนิดนึงอะค่ะ เวลาที่มันโดนแสงนะคะ ก็จะค่อยๆแต้มเบาๆนะคะ แค่แต้มทีเดียวเบาๆเนี่ยมันก็จะเต็มวงกลมแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนๆก็จะใช้สีทองนะคะ ตัวเดิมนะคะ จะเป็นทองที่ออกติดเหลือบเหมือนทองแดงนิดนึงนะคะ ในการระบายเส้นขอบของกรอบที่เราระบายสีไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะใช้พู่กันระบายสีทองลงไปนะคะ ในการใช้พู่กันนะคะ ระบายเอ่อเส้นทางยาวๆแบบนี้เนาะ เราก็จะค่อยๆระบายทีละส่วนขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่ามันจะได้ไม่ออกนอกกรอบเนาะ แล้วก็เพื่อเกลี่ยสีให้มันมี น้ำหนักที่ใกล้เคียงกันค่ะในแต่ละจุดนะคะ หรือในอีกแนวนึงนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะ เอ่อ อาจจะใช้สีไม้หรือใช้สีน้ำก็ตามนะคะ อยากจะให้ในส่วนโค้งเนาะของลายเส้นที่เรากำลังระบายอยู่เนี่ย อาจจะมีบางโค้งที่ดูสีเข้มๆเลยอะค่ะ แล้วก็พอเว้าเข้าไปก็เป็นสีอ่อนๆ พอเว้าออกมาก็เป็นสีเข้มๆ เพื่อให้มันดูมีความมีความลึก มีความมีมิติขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ แต่ในส่วนนี้เพ่ยๆก็จะไม่ได้เอ่อเน้นตรงส่วนนั้นเนาะ เพ่ยๆก็จะลงสีทองให้มันดูมีความเหลือบๆ แล้วก็ ให้มันเรียบเนียนเป็นขอบสีทองธรรมดานะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเน้นเข้มอ่อนให้เห็นชัดเจนนี่ก็สามารถทำได้เนาะ ถึงแม้จะเป็นสีไม้นะคะ เราก็ระบายสีไม้ให้แหลมนิดนึง แล้วก็ ฝนให้เข้ม แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปให้ถึงจุดที่มันเป็นสีอ่อนนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ก็จะ เพ่ยๆก็จะไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากเนาะ เพราะว่าเนื่องด้วยในผลงานนี้จะค่อนข้างมีแต่ละส่วนเนี้ยจะค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะคะ สีสันจะเหมือนกับมีมีมิติอยู่รอบๆผลงานนะคะ ตั้งแต่ตัวที่เป็นยูนิคอร์นแล้วก็ตัวที่จะเป็นสาวน้อยยูนิคอร์นนะคะ หรือแม้แต่กรอบเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเข้มเนาะ แล้วก็มีมิติอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพ่ยๆก็จะไม่ได้ ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะนะคะ ก็อยากจะให้ผลงานดูมีความ สีที่แตกต่างเนาะ มีจุดเด่น มีกรอบที่เป็นสีทองดูเหลือบๆอะไรเท่านี้นะคะ สำหรับเพ่ยๆ แต่ว่าสำหรับทุกคนที่ใช้สีตั้งแต่ต้นเนาะ เป็นสีที่โทนแตกต่างกัน อาจจะเป็นโทนสีหวานๆหรือยังไงเนี่ย ในส่วนตกแต่งเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมเยอะได้นะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆได้เหมือนปกติเลยเนาะ คือเราตกแต่งให้มันเหมือนกับว่า เข้ากันกับผลงานที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะระบายให้ทั่วนะคะ ทั้งกรอบเลยเนาะ จะระบายให้ให้ให้เต็มผลงานนะคะ เพราะว่าพอมองเป็นภาพรวมเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดตรงจุดใดจุดหนึ่งไปเนาะ อาจจะต้องค่อยๆระบายไปแล้วก็เช็คไปด้วยนะคะ เพราะบางทีพอเราระบายเยอะๆนานๆเข้าเนี่ยเราอาจจะมีหลงลืมส่วนไหนไปนะคะ เพ่ยๆก็เคยลืมเหมือนกันนะคะ คือพอระบายเสร็จไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ บางทีกลับมาดูอ้าวมันมีตรงนี้ที่เราลืมไปนะคะ ยังไงก็ระหว่างที่ระบายไปก็เราก็ลองกวาดสายตาแล้วก็เช็คผลงานโดยรวมไปด้วยนะคะ ว่ามีตรงจุดไหนหรือเปล่าที่เราหลงลืมไปนะคะ ก็มาถึงมุมสุดท้ายเนาะที่เป้ยๆจะระบายสีทองลงไปนะคะ พอใส่สีทองลงไปรู้สึกว่ามันดูมีมีสีที่มัน สีตัดที่มันดูโดดเด่นนะคะ เป้ยๆว่ามันก็ดูลงตัวดี แล้วก็ทำให้ดูเหมือนกับมีความหรูหราขึ้นนิดนึงเนาะ พอมันมีสีทองนะคะ จากเดิมที่จะดูขรึมๆเนาะ ดูลึกลับก็ทำให้ดูแบบว่าเออมีจุดเด่นที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะ พอเราระบายสีตัวที่เป็นสีทองกรอบทองเสร็จแล้ว เพ่ยๆก็จะมาตกแต่งในส่วนของดอกไม้นะคะ โดยแต้มสีทองมาเป็นเกสรนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาระบายสีดอกไม้เนาะ ในส่วนนี้ก็ทุกคนทำได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ ใช้ปากกาสีหรือว่า ใช้สีน้ำก็ได้นะคะ สีน้ำก็ถ้าพู่กันเล็กๆก็สามารถจะเล่นแสงเงาได้เหมือนกันเนาะ ในการใช้ปากกาสีนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผลงานเนี่ยดอกไม้ที่ดูเป็นดอกเล็กๆเนาะ ถ้าเราระบายสีไม้บางทีมันอาจจะดูกลืนๆลงไปนะคะ ปากกาสีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ดอกไม้เนี่ยดูมีความโดดเด่นขึ้นมาเนาะ เพราะว่าในผลงานชิ้นนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในทุกทุกจุดเลยนะคะ เพราะว่าตัวผมยูนิคอร์นเนี่ยก็จะมีมิติเนาะ แม้แต่กรอบหรือว่าในส่วนต่างๆก็จะมีความโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดอกไม้ดูซีดเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่น่าสนใจเนาะ ในการใช้ปากกาสีนะคะ มาระบายแทนสีแล้วก็หรือว่ามาช่วยให้การระบายสีมันง่ายขึ้นนะคะ เราลงหมึกก่อนเนาะ แล้วก็มาตามด้วยดินสอสีเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแบบระบายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้หลายๆสีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีชมพูนะคะ ก็จะดูมีความสดใสกว่าม่วงที่เราใช้ในตอนระบายนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุมโทนมาตลอดทั้งผลงานแล้วเนาะ ในตอนที่เก็บรายละเอียดดอกไม้นะคะ ก็ดึงความมีสีสันขึ้นมาให้มันแบบดูมีความสนุกสนุกในผลงานนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เลือกใช้มีสีฟ้าเข้ามาในผลงานเนี่ยทำให้ดูเหมือนกับเป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงให้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มีแต่สีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินสีดำนะคะ สีชมพูเท่านั้น มันเหมือนมีสีฟ้ามาทำให้มันดูแบบโดดเด่นขึ้นมา ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ส่วนนี้เพื่อนๆก็จะค่อยๆเกลี่ยสีตัวดอกไม้ให้มันดูเนียนๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้ปากกาตัดเส้นอย่างเดียว ปากกาสีอย่างเดียวบางทีมันจะดูแบบแข็งๆเนอะเหมือนเราระบายสีไม้ด้วยตลอดเนี่ย พอมาเป็นตัดเส้นเนี่ยเราก็ควรจะระบายสีไม้ลงไปนิดนึงให้มันดูละมุนละมุนนุ่มนวลนะคะ เพ่ยๆก็จะระบายสีตกแต่งผลงานชิ้นนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะลงตัวแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะแต่งเติมเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนที่รู้สึกว่ายังเติมได้อีกนะคะ สามารถทำได้เนาะ และผลงานนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะคะ